เปิดค่าเทอม น้องโพ ลูกของแอนชาคริต สี่ขวบช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำสวน หากนึกถึงครอบครัวดาราที่เลือกอยู่อย่างสมถะ แม้จะมีมากแค่ไหนก็ตาม อย่างพระเอกหนุ่มชาคริต กับภรรยาสาวแอน โดยทั้งสองคนพัฒนาจากเพื่อนคู่คิดกลายเป็นคนรู้ใจ หรือเรียกง่ายๆว่าพวกเขาสบายใจทุกครั้ง เวลาได้พูดคุยกัน ถึงช่วงแรกหลายคนมักจะบอกว่าดูไม่เหมาะสมกันก็ตาม และหลังจากมีบุตรชายอย่างน้องโพเข้ามา ก็ทำให้จุดหมายนั้นเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยทั้งสองคนนี้ เลือกจะไปอยู่อย่างเรียบง่ายในจังหวัดราชบุรี ด้วยความที่มีพื้นที่จำนวนมาก จึงได้นำที่ดินว่างเปล่ามาใช้สอย ทำสวนผลไม้ขึ้นมาหลากหลายชนิด โดยได้ญาติทางฝั่งของสาวแอนเป็นผู้แนะนำให้ เนื่องจากเดิมทีฝ่ายหญิงเองก็เคยมีความรู้ทางด้านนี้มาบ้าง ปัจจุบันถ้าใครที่ติดตามครอบครัวนี้ก็จะรู้ว่าพวกเขาค่อนข้างใส่ใจ ดูแลสวนเอามากๆ อีกทั้งผลผลิตที่ออกมาก็ดูน่าทานและออร์แกนิกสุดๆ บอกเลยละว่า แต่ละปีที่เก็บเกี่ยวได้เยอะมากๆ นอกจากนี้ยังสอนให้ลูกชาย รู้จักวิ่งเล่นในดินแบบวิถีเกษตรชาวบ้าน และก่อนหน้านี้แม่แอนก็ได้โพสต์ ในขณะที่พาน้องใส่ชุดนอนตื่นเช้า สำหรับพร้อมนั่งซาเล้งไปช่วยเอาต้นกล้วย บอกเลยว่าขยันมากๆ นอกจากนี้ยังได้แบ่งเบาภาระพ่อแม่ และเป็นการหาทุนการศึกษาไปด้วย ซึ่งน้องนั้นเรียนอินเตอร์ อีกทั้งค่าเทอมในแต่ละปีก็ไม่น้อย โดยวัยสี่ขวบอยู่ที่ราวๆหกหลัก เรียกว่าต้องมีฐานะประมาณหนึ่งเลยล่ะค่ะ เนื่องจากสมัยนี้ต้องมีอะไรสำรอง เพราะทุกอย่างไม่แน่นอน การ plan อนาคตจึงเป็นสิ่งที่ดีนั่นเองค่ะ